นะครับ แล้วก็ขอให้ กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านนำความรู้ไปใช้กันได้อย่างทั่วถึงนะครับ ก็โอกาสนี้ก็ได้เวลาสมควรที่จะ ดำเนินการกิจกรรมต่อไปแล้วก็ขอเปิดโครงการเปิดกิจกรรมในวันนี้ครับ ขอเปิดการประชุมครับ
วัตถุประสงค์โครงการฝึกอบรมแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรม เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรใช้ทรัพยากรดินที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรได้มีความรู้ความเข้าใจสาเหตุการเสื่อมโทรมของดิน ทำให้เกษตรกรสามารถฟื้นฟูปรับปรุงดินเสื่อมโทรม ให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดินให้อุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มีการอบรมเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรของ กระทุ่มแบน เราก็ได้ ถ่ายทอด ประสบการณ์ความรู้ของ โครงการปรับปรุงบำรุงดิน ของเกษตรกร ชาวสวนชาวนา ที่ทำนาทำสวนกัน จนพื้นที่พื้นที่ดินเสื่อมโทรม ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมากวันนี้ก็ได้น้อมนำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมา บรรยายให้กับเพื่อนเกษตรกรให้ฟังในโครงการของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร
การปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยมันจะมีประโยชน์หลายอย่างเลย หนึ่งเราลดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารเคมี เพราะนั้นเราจะลด อัตราความเสี่ยงของร่างกายมนุษย์ด้วย แล้วก็จะทำให้พืช ที่เราปลูกเนี่ย ได้รับสารที่เป็นธรรมชาติ ก็สร้างผลผลิต ให้มีคุณภาพ นะครับ ผลผลิตของเราที่ได้มาจากการปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี นะครับ แล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อเกษตรกรรมที่เราทำ
วันนี้ดีใจนะคะที่เข้ามาร่วม โครงการของสภาเกษตร วิธีแก้ไข ดูแล ดินเสื่อมโทรมนะคะ ทางสภาเกษตรก็ให้ ให้ความเป็นห่วงเป็นใยชาวเกษตรกรเรา ก็จะนำความรู้ตรงที่ได้รับเนี่ยเอาไป แนะนำ กับสมาชิกกลุ่ม เกษตรของเราแล้วก็ ตัวเราเองด้วย จะได้ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีลง พืชผลเราจะได้อายุยืนยาวขึ้น นะคะ และผู้บริโภคก็บริโภค ที่ไม่บริโภคสารเคมีนะคะ ก็ โครงการนี้ก็ดีมากค่ะ ขอให้ทำติดต่อไปเรื่อยๆนะคะ